วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนบ้านหัววัง คืออาคารโดม นี่คือห้องดนตรีบ้านนี้คือบ้านครูไปบ้าน ล่างตัวนู้นไม่มีครูแล้ว นี่คือสนามบอลเล่ที่ไม่มีเน็ต อันนี้คือห้อง เออห้องหมอศาสตร์ นี่คืออาคารมัธยม แล้ว มันจะมีบันไดขึ้นไปห้องคอมแล้วห้องวิทยาศาสตร์ นี่คือสนามเด็กเล่นนี่คือส่วนเออห้องเอออาคารป สี่ ป ห้า ป หก นี่คือส่วนอนุบาล นี่คือเขตทำเวยของผม นี่คือห้องอนุบาลทั้งหมด จะมี อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสาม นี่คือของเล่นเด็กอนุบาลทั้งหมด ฝั่งนี้คือห้องในห้องเด็กอนุบาล ฝั่งนี้คือห้องน้ำห้องเด็ก เออปห้า เอ้ยปหกจนถึงอนุบาล นี่คือรองเท้าเขาใส่เข้าห้องน้ำ นี่คือก๊อกน้ำ เอาไปล้างมือ นี่คือสบู่เอาไปล้างมือ ที่นี่คือหลัก ธนาคารขยะคุณสามารถเอาขยะมาขายที่นี่ได้ อันนี้คือป้าย อันนี้คือห้องน้ำมัธยม ผมขอห้องน้ำก่อน นี่คือส่วนสำคัญหลักของโรงเรียน คือ ส่วนเกษตร วันนี้คือวันเสาร์เลย เลยเข้าไปไม่ได้ นี่คือห้องน้ำห้องเด็กปหนึ่งปสองปสาม นี่คือรองเท้าไว้เข้าห้องน้ำ นี่คือที่กดน้ำ นี่คือห้องเอ่ออาคารห้องเด็กปหนึ่งปสองปสาม อาคารอันใหญ่ ห้องประชุมอันใหญ่สิ นี่คือรูปมะละกอ นี่คือแรงม้า นี่คือห้องพยาบาล จะมีหัวกวางสองตัว นี่คือห้องสมุดแต่ตอนนี้ซ้อมปิงปอง เป็นเป็นห้องปิงปอง นี่คือโรงอาหาร แล้วนี่คือที่ล้างจาน นี่คือสนามตะกร้อ นี่คือสวนอนุบาล โอ้ย ไม่ใช่โทรศัพท์ร่นไปนะ
จบแบบนี้ลง
<laughs>